สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของเสียงนะคะโดยการทำกิจกรรมเป็นแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสอง นะคะเริ่มกันเลยนะคะคำสั่งบอกว่าให้ทำวงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะข้อหนึ่งหลักสำคัญที่ทำให้เกิดเสียงคือข้อใดกอไก่การเคลื่อนที่ของวัตถุขอไข่การสั่นสะเทือนของวัตถุ คอควายการเปลี่ยนรูปร่างของวัตถุตอบข้อไหนคะ อ่าเฉลยนะคะการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองต่อไปสองข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุขอไข่เสียงเกิดจากการขยายตัวของวัตถุคอควายเสียงเกิดจากการหดตัวของวัตถุตอบข้อไหนคะ อ่ามาดูเฉลยกันนะคะตอบกอไก่เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองนะคะต่อไปมาดูข้อสามนะคะเสียงลมเป็นแหล่งกำเนิดเสียงประเภทใดคะกอไก่ภัยธรรมชาติขอไข่ตามธรรมชาติคอควายมนุษย์สร้างขึ้นข้อไหนคะอ่าตอบขอไข่นั่นเองตามธรรมชาตินะคะต่อไปข้อสี่แหล่งกำเนิดเสียงใดทำให้เกิดเสียงตีเหล็กคะกอไก่ไม้ขอไข่มือคอควายแผ่นเหล็กตอบข้อไหนคะ อ่าแผ่นเหล็กนั่นเองนะคะคอควายต่อไปข้อห้าข้อจากข้อสี่มีเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรกอไก่เพราะไม้สั่นสะเทือนขอไข่เพราะมือสั่นสะเทือนคอควายเพราะเป็นเหล็กสั่นสะเทือนตอบข้อไหนคะ อืมกอควายใช่ไหมคะคอควายเพราะแผ่นเหล็กสั่นสะเทือนนั่นเองต่อไปข้อหก วัตถุในข้อใดไม่ไม่มีเสียงเกิดขึ้นกอไก่กลองถูกตีด้วยไม้ขอไข่กระดิ่งถูกลมพัดไปมาคอควายไม้บรรทัดถูกวางอยู่บนโต๊ะตอบข้อไหนคะ อ่าคอควายมันนั่นเองนะคะไม้บรรทัดถูกวางอยู่บนโต๊ะนะคะ ข้อเจ็ดเครื่องดนตรีชนิดใดทำให้เกิดเสียงโดยการเป่ากอไก่ขลุ่ยขอไข่ฉาบคอควายระนาดตอบข้อไหนคะ อ่าขอไข่นั่นเองนะคะการเป่าขลุ่ยไปข้อแปดข้อใดเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของเสียงคะกอไก่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงขอไข่เคลื่อนที่ทุกทิศทางคอควายเคลื่อนที่ขึ้นและลงตอบข้อไหนคะ อ่าเคลื่อนที่ทุกทิศทางนั่นเองไปข้อเก้าถ้าผู้ฟังแต่ละคนยืนอยู่ในตำแหน่งต่างกัน ผู้ฟังจะได้ยินเสียงเหมือนกันหรือไม่คะอืมกอไก่ได้ยินเสียงนะคะขอไข่ไม่ได้ยินเสียง ขอควายไม่มีข้อถูกนะคะข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยอ่ากอไก่นั่นเองนะคะได้ยินเสียงไปข้อสิบค่ะการเดินทางของเสียงมีลักษณะเหมือนกับข้อใดคะกอไก่การตีลูกปิงปองขอไข่การโยนก้อนหินลงในน้ำขอควายการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ตอบข้อไหนคะ อ้าวขอไข่นั่นเองการโยนก้อนหินลงในน้ำนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนตอบถูกนะคะซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ได้กี่คะแนนกันเอ่ย นะคะคุณครูหวังว่าคงจะได้เต็มกันทุกคนนะคะสำหรับคนที่ตอบผิดนะคะก็ให้แก้ไขด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังทำกิจกรรมทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้ก็ทำต่อให้เสร็จนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ